Cherprang TV
ต้องบีบบีบบีบมันว้ายว้ายไปแล้วอุ้ย หล่นตุ๊บเลย เจอไหมล่ะเนี่ยเอาทางกระดิ่ง โอ้กริ๊งเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วนะมันจะยืดแล้วนะปังดู ไปแล้ว
<laughs>
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ ปังใส่หมวกอะไรเนี่ย
ให้บอกเป็นเทน
โอ้โหแล้วใส่ชุดอะไรเนี่ย ใส่ชุดเป็นเทนด้วยนี่เรามาเล่นสไลม์แบบแปลกๆกันนะคะ ท่านผู้ชม
ต้องเปลี่ยน
ฮะ
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนอะไรนี้
เปลี่ยนอะไรเอาเปลี่ยนเอาไหน
จะเปลี่ยนเอานี้
อืมเปลี่ยนเอานั้นด้วย อ๋อเปลี่ยนใส่หมวกเป็นเทนโอ้โหดึงจึงจึงดึงจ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 ึงดึงจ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 ึงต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 ึงโอ้โหเด้งบนหมอนอือหือ มาสลามไปแล้วมันไหลยัง ไหลยัง ไหลไหมเนี่ย
ยังไม่ไหล
ยังไม่ไหล อี อีต้องบีบบีบบีบมันว้ายว้ายไปแล้วอุ้ย หล่นตุ๊บเลย เจอไหมล่ะเนี่ย ผมอยู่ในซอกนู่นเลยปังดูสิ โอ้โหเดี๋ยวแม่เก็บก่อนแม่เก็บก่อนปั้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 น ปั้นปั้นปั้น
ดู
อ้าวเอาฮักมาใส่อีกเหรอใช่ที่ไหนมันเป็นเทน ฮักหรือเป็นเทนไหนดู อ๋อฮักเออใช่ฮัก แปะไหมมามาแปะสลามใหม่นี่เล่นแบบแปลกๆกันนะคะ
เดี๋ยวฮักวิ่งหนีไปตรงนู้น
ใครฮักวิ่งหนีไปตรงนู้น มาโอ้โหเล็บสีชมพูสวยงามเหลือเกินอือแปะ แปะให้อยู่นะอยู่ยัง <laughs> ปังมาดูสิไปรอยนิ้วมือปังเลยอะ แล้วมันจะไหลย้อยไหมเนี่ยมาทำไหลย้อยกันนะสลามไหลย้อยเลยนะปังแปะให้แม่อีกหน่อยนึง ปังไปแล้วนะ
ไอ้ต้องเอา
ชะปัง ไปยัง
ยังไม่ไป
ไปยัง ยังไม่ไปดูเหงื่อสิท่วมเลย อ่ะไปยัง ไปยังดูสิปังดู ไปยัง เอาไปยังอ่ะ
ไปได้อยู่
ฮะ
ไปได้อยู่
โอ้ยมันติด มันติดนะปังเอาไหม อ่ะ หล่น
ดูหมูสิ
อ๋อให้ดูหมวกอีกจะเล่นสไลม์แต่ให้ดูหมวกไหนหมวกคะ ไหนคะว้าวสวยจังเลยอือหือใส่หมวกเบนเทนด้วยไปหยิบสไลม์ให้แม่ก่อน เร็วสไลม์มันลงไปนั่นน่ะแอ่งน้ำอือหือมันเป็นแอ่งน้ำหยิบขึ้นมา เออหยิบขึ้นมาเลยนะ ว้าวเอาไปแปะไว้อุ้ยปางมันยาวมากเลย
เออ
เออ เอาแปะไว้อย่างนั้นเหรอ สั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งยัง กิ้ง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 เอาเริ่ม ยืดยัง
ยังไม่
เอาแปะให้มันยืดเลย ไหน โอ้โหยาวมาก ไหนไหน ไหนยืดให้เพื่อนๆดูสิเร็ว ไหน ว้ายหล่น
ไอเป็นทีมทำหมด
ไอ้เบนเทนทำหล่นเอาเก็บเลยค่ะเบนเทนเบนเทนเก็บเลยนะ เจอไหม
เจอแล้ว
ไหน เจอยัง อืม นั่นเจอแล้ว โอ้อืมอืมเอาไหมเอานี่แกะให้แล้ว ขอเสียงหัวเราะแบบเมื่อกี้ใหม่สักรอบหนึ่ง เอาใหม่ค่ะ อืมมา
ต้องหากระดิ่งก่อน
เอาต้องสั่นกระดิ่งก่อนเอาสั่นกระดิ่ง โอ้กริ่งเตรียมตัวเตรียมตัวแล้วนะมันจะยืดแล้วนะปังดู ไปแล้ว เมื่อกี้เราเล่นยืดกันอย่างนี้ พอไม่เห็นปังมาสั่นกระดิ่งเร็ว ปังมาเร็ว มาสั่นกระดิ่งก่อน
หากระดิ่ง
มาเร็วเร็วเร็วแม่จะปล่อยแล้วนะใครจะมาสั่นกระดิ่งให้ มาสั่นกระดิ่งให้แม่ก่อน เร็วสั่นกระดิ่ง
ตรงเก่งตรงเก่ง
กริ่งไปแล้วนะ เอาคอยดูนะคอยดูนะ
เฮ้ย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 
อือคอยดูนะว้าว เดี๋ยวปังทำให้ดูแปะ นี่แปะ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 พอดูนะเขาเล่นสลามไหลกันแปะข้างฝา
เอาหมวกหล่น
แปะแปะแล้วมันก็จะไหลยืดยืดเอาทำยังไงเมื่อกี้เราทำยังไงกันนะ
เอา
นั่นไง ทำได้แล้ว
เฮ้ยเก่งเย่เย่
เราแปะเอาไว้แบบนี้นะแล้วทีนี้เราก็จะทำให้มันมีอีกก้อนหนึ่งเราจะเด็ดมาก่อนครึ่งนึง
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เกือบไป
นี่ไงเดี๋ยวพ่อดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปะแปะแปะ
เฮ้ยเฮ้ยปัง
นี่ไงเดี๋ยวมันก็จะไหลลงมา มันจะค่อยๆไหล
เฮ้ยปังไปจับอย่าให้มันไหล
ค่อยๆไหลลงมา ฟัง เขาให้มันไหลลงมาแล้วเขาก็จะเอามือรับ ใช่ไหมไหลยัง
เอ๊ะ
ไหลแล้ว เอา ไหลช้ามากเลย
เฮ้ยเฮ้ย วิ่งหนีเอ้าหัวทิ่ม หัวทิ่มเลย
มาดูมันไหล
อยู่ตรงไหน
ไปแล้วปังมันไหลแล้วนี่มันมันไหลอย่างนี้อ่ะ
ตัดคลิปอย่าง
ไหลอ่ะปังดู ปังดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพ่อมือลัง
เฮ้ย หล่นใส่มือพ่อเลย
รับได้เอาจะปังบ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้
บ๊ายบาย
เออ
เออ
สวัสดีค่ะ
โอ้
อืม
สวัสดีค่ะ
เออโอเคบ๊ายบายค่ะโอ้โห
เออ โอ้ยสำลัก
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าให้ไปนอนตอนนะ
โอ้โหให้ปังนอนก่อนนะคะ
เออเดี๋ยวให้ไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไปเดี๋ยวปังไปอาบน้ำค่ะ
บายโอ้โหนอนนอนทั้งหมวก
โอ้โห
โอ้โห
อุ้ยหลับแล้ว
วิหลับปุ๋ยเลย
ปังหลับปุ๋ยเลย
อุ้ยลืมตาย
พอจบคลิปปังหลับปุ๋ยเลย
เอ้าเหรอ
อ๋อพอจบคลิปปังหลับปุ๋ยเลยโอ้โห
โอ้โหหลับโอ้โหนอนท่าสวยด้วยอือนอนท่าสวย
โอ้โห ดูดิ
อือ
โอ้โหมือออกด้วยดูดิ
อือนอนท่าสวย
อื อพอจบคลิปหลับเลย
โอ้ยไปละ อือจบคลิปหลับเลยไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะให้ปังหลับก่อนนะคะโอ
เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฌอปรางด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
้ เฮ้ยปิดตะลุ
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อือหือ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ